กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม จอร์ด ฮาวดี้คือ วันนี้เนี่ย เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นั่นเองทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น map ไททันนะทุกคน เรามาหาอะไรทำดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปแนะนำโหมดที่เราจะแต่ละโหมดเนี่ยว่ามันมีโหมดอะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยวิวโอเคนะทุกคนเรามาดูโหมดนี้กัน โหมดนี้ก็คือเป็นโหมด standard ของแต่ละคนเลยที่อยากจะเล่นให้เป็นนะ อันนี้คือโหมดไททันนะทุกคน โหมดแบบว่าท่องเที่ยวฟรี เอาสำหรับคนที่แบบว่า อยากจะแบบว่าตายเกิดตายเกิดเรามาสามารถมาเล่นโหมดนี้ได้เลย
Yeah, boy.
เนี่ยดูเนี่ยท่องเที่ยวฟรี เดี๋ยวเราไปดูโหมดต่อไปกันเลย โหมดนี้ก็คือเป็นโหมดบอสนะทุกคน โหมดนี้เนี่ยก็จะมีอยู่3บอสเนี่ยก็คือมันจะมีบอสแอนนี่แล้วก็บอส60 เมตรอะไรเงี้ยไททัน60 เมตร แล้วก็ไททันลิง เราไปดูโหมดต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนมาโหมดต่อไปที่เราจะมาเล่น
Yeah, boy.
ที่เราแบบว่ามาแนะนำอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดที่แบบว่าหาตังค์ได้ดีนะแต่ว่าการหาเงินอะไรเงี้ยมันจะด้อยกว่าเอ้ย มันจะด้อยกว่าโหมดบอสมากกว่า อันนี้คือโหมดภารกิจนะทุกคนมันจะมีแต่ละอย่างเนี่ย แบบว่ามันดีมากเลยอ่ะ ก็คือ ล่าไททันอะไรอ่ะแต่ว่าโหมดนี้เนี่ยก็จะตาย ตายเกิดก็คือ ชีวิตเดียว ถ้าตายปุ๊บก็คือแพ้นั่นเองทุกคน แต่ว่าถ้าทุกคนทำภารกิจจนเสร็จ สำเร็จเนี่ยเราก็จะได้ตังค์ด้วยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูโหมดสุดท้ายกันเลยดีกว่า โอเค นี่คือโหมดสุดท้ายนะทุกคนก็คือโหมดคลื่นอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าผมยังไม่เคยเข้าไปเล่นเลยนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นสักโหมดหนึ่งก่อน โหมดแต่ละโหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะ คลื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เดี๋ยวเรา ค่อยเข้าไปเล่นแล้วกัน งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดไอ้นี่ก่อน โหมดภารกิจ เริ่มมาแล้วนะทุกคน เราจะเล่นเป็นไอ้นี่แล้วกัน ผนังด้านนอกแล้วกันเนี่ย ที่เหลือเราก็รอคนนะ 5-6 คนละ 6 คนแล้ว โอเค มาเริ่มกันแล้วนะทุกคน มา เดี๋ยวเราไปล่าไททันกันเลยดีกว่า ฮึบ เราไปหาไททันกันเลยดีกว่า อุ้ย เราเจอแล้วไททัน นี่ เฮ้ย นี่ นี่ กังหัน กังหันนรก โอเค เรา เราทำให้มันตาบอดก่อน เรียบร้อยทุกคนแตกหนึ่งแตกหนึ่งฮึบนี้เรียบร้อย โอเคทุกคนเราเจอไททันแล้วนะตรงนู้นอะ เฮ้ย เรียบร้อยครับหนึ่งตัว เฮ้ยกังหันนรกโป่ง อะไร อีตัวเล็กนี่ เอ้า อ๋อเราลืมเปลี่ยนใบมีด เรียบร้อยหนึ่งตัวครับทุกคน ตอนนี้เหลือ73ตัวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เพื่อนเราแปลงร่างเป็น60เมตรเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ดิแปลงร่างเป็นไททันเอเลน เหลือกี่คันโอ้โหเหลือ3คนกับอีก70ตัวทุกคนนี่ ปะเราไปหาไททันต่อ เจอแล้วหนึ่งตัว เรียบร้อยแล้วก็กังหันนรกครับเอ้ยเอ้า อะไรวะเนี่ย จงมองไม่เห็นกู กด skill X เนี่ยมันก็สามารถทำให้แบบว่าไททันไม่สามารถมองเห็นเราได้นะ ถือว่าเป็นความสามารถหนึ่งที่โกงใช้ได้เลยนะ ดูดิมันเรียกเพื่อนมันมา เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฆ่าตอนเอ้า ตายเฉย โอเคตามเมื่อกี้เราแก้มือนะ ตานี้เรามาแก้มือจากตาที่แล้ว สำหรับใครที่อยากดูคอนเทนต์ดีๆจากผมเนี่ยก็ คอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไร เรียบร้อยหนึ่งตัวครับ ฮึบ เรียบร้อยสองตัวครับ เฮ้ย ไททันเบคอน เรียบร้อย ไททันหายไปไหนหมด โอเคเราเจอไททันแล้วนะ เฮ้ย ฮึบ แต่เพื่อนเราล้านหมดเลยนะ โอ้โหมัน spawn เรื่อยๆเลยทุกคน โอเคเราลืมเปลี่ยนใบมีด ถ้าเมื่อกี้กูตายแล้วนั่นน่ะ โอเคทุกคนเราเจอไททันแล้วนะ หนึ่งตัวหนึ่งหน่วย เอ้า ไททันตัวนี้แม่งนิ่งยังวะ โอเคแตก สวยครับ อุ้ยเราเจอแล้วเราเจออีกแล้วไททัน มันอยู่แถวๆเนี้ยแหละ เฮ้ย triple quad kill เฮ้ย ไอเด้ โอเคเพื่อนเราจัดการดีแล้ว หุยเหลือกี่ตัว4ตัวทุกคนใกล้จะถึงเป้าหมายแล้ว ใกล้จะถึงความเป็นจริงแล้ว หุย0ตัว ชนะแล้วดิ เย็ดเคได้มา660โกครับผม60ทองค่าไททันผมฆ่าไททันไป17ตัวนะ โอเคนะทุกคน เราก็ขอพักไว้เที่ยวนี้ดีกว่าก็เมื่อกี้ก็รู้สึกมันดีนะได้ฆ่าไททันหลายตัวเลย งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้นะครับ แล้วก็ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะพามา ท่องเที่ยวฟรีดีกว่า เดี๋ยวเราครั้งหน้าเดี๋ยวมาเราพามาเล่นท่องเที่ยวฟรีแล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างอิสระนะในการเล่นงั้นไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ